เรามาฟังข่าวประเด็นร้อนกันดีกว่าค่ะ สสฝรั่งเศสประกาศกร้าวนะคะว่าไม่ต้อนรับนักกีฬาอิสราเอลเข้าร่วมโอลิมปิกเกมเอ๊มีเรื่องอะไรกันอีกอะไปฟังกันจ้ะก็เพราะว่าอิสราเอลนี่แหละค่ะมีประเด็นพิพาทกับปาเลสไตน์ในเรื่องการครอบครองดินแดนแล้วก็ยังมีการสู้รบกันอยู่ในเวลานี้โดยล่าสุดค่ะอิสราเอลเนี่ยรุกโจมตีฐานทัพฮามาสในพื้นที่ข่านยูนิสส่งผลให้ชาวปาเลสไตน์เนี่ยเสียชีวิตไปแล้วอย่างน้อยเจ็ดสิบรายนะสิคะโดยโทมัสปอกเนี่ยสสฝรั่งเศสออกโรงต่อต้านเข้าร่วมของอิสราเอลในโอลิมปิกเกมค่ะโดยบอกว่านักกีฬาจากประเทศนี้จะไม่ได้รับการต้อนรับจากฝรั่งเศสเอโดยปอกก็กล่าวว่าเราต้องใช้ทุกมาตรการเพื่อรวมกำลังและก็ประณามการมีอยู่ของรัฐที่กำลังสังหารหมู่ในตอนนี้เอาง่ายๆไม่ต้อนรับจ้าอิสราเอลขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามมาอัปเดตข่าวที่นี่ได้ทุกวันค่ะ